สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนดูมวยคู่เอกบนสังเวียนการลงทุนที่บอกเลยว่ากำลังร้อนแรงสุดๆ ครับ เป็นการปะทะกันของ สาม E T F ปันผลสูงที่เล็งเป้าไปที่เดียวกัน นั่นก็คือดัชนี NASDAQ ร้อย มาดูกันครับว่าระหว่าง JEPQ GPIQ และ Q Q I ใครจะมีหมัดเด็ดอะไรซ่อนไว้ แล้วใครจะยืนหนึ่งในใจนักลงทุน คือปกติเวลาเรานึกถึงหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ภาพในหัวก็จะเป็นเรื่องของการเติบโตแบบก้าวกระโดดใช่ไหมครับ แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือแล้วถ้าเราอยากได้กระแสเงินสดสม่ำเสมอจากหุ้นกลุ่มนี้บ้างล่ะ จะทำได้ยังไง ซึ่งนี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ที่ E T F ทั้ง สาม กองนี้ พยายามจะเข้ามาตอบนั่นเอง เอาละครับ มาทำความรู้จักกับผู้ท้าชิงทั้ง สาม มุมกันหน่อยดีกว่า มุมแดงนี่ JEPQ จากค่ายใหญ่อย่าง J P Morgan ตามมาด้วยมุมน้ำเงิน GPIQ จาก Goldman Sachs และสุดท้ายครับ Q Q Q I จาก NEOS แหมจะเห็นว่าแต่ละเจ้าเนี่ยโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีแต่ยักษ์ใหญ่ในวงการการเงินหนุนหลังอยู่ทั้งนั้นเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ยกแรกเลยดีกว่าครับ วัดกันที่หมัดเด็ดที่นักลงทุนสายกระแสเงินสดน่าจะจับตามองมากที่สุด นั่นก็คือ อัตราเงินปันผลตอบแทนครับ พอเราเอาตัวเลขการจ่ายเงินย้อนหลัง สิบสอง เดือนมากางดูเทียบกันปุ๊บเนี่ย โอ้โห จะเห็นเลยครับว่ามีอยู่กองหนึ่งที่ตัวเลขโดดเด่นขึ้นมาเลย แบบว่าทิ้งห่างเพื่อนๆไปพอสมควรเลยครับ และผู้ชนะในยกนี้ก็คือ Q Q Q I ครับ โดยตัวเลขที่สูงถึงประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เรียกว่าชนะน็อกไปสวยๆเลยสำหรับยกแรกนี้สำหรับใครที่เน้นรับเงินสดเข้ากระเป๋าแบบจัดเต็ม คงต้องเทใจให้กองนี้ไปก่อนเลยครับ เอาละครับ จบยกแรกไปแบบสวยๆ มาต่อกันที่ยกที่ สอง เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ปันผลสูงอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ เพราะสำหรับการลงทุนระยะยาวแล้ว ยังมีอีก สอง ปัจจัยที่สำคัญมากๆ ที่ต้องดูควบคู่กันไป นั่นก็คือ ค่าใช้จ่ายกับขนาดของกองทุนครับ และตรงนี้แหละครับที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นมาเลย เพราะว่า Q Q Q I ที่ปันผลแรงที่สุดเนี่ย ก็มาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่แรงที่สุดเหมือนกัน อยู่ที่ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แถมยังถือว่าเป็นน้องใหม่มาก ๆ ในตลาดด้วย ในขณะที่รุ่นพี่อย่าง JEPQ กับ GIPQ เนี่ย นอกจากจะเก๋ากว่าแล้ว ค่าใช้จ่ายก็ยังถูกกว่ากันแบบเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วเรื่องของขนาดกองทุนหรือ A U M เนี่ย ก็สำคัญมาก ๆ นะครับ เพราะมันส่งผลโดยตรงเลยกับเรื่องสภาพคล่อง เวลาจะซื้อจะขายมันคล่องตัวแค่ไหน ซึ่งในเรื่องนี้ต้องบอกว่า JEPQ นี่นอนมาเลยครับ ด้วยขนาดระดับหลายหมื่นล้านทำให้มีสภาพคล่องสูงสุด ส่วน GPIQ ก็จะไซส์เล็กที่สุดในกลุ่มนี้ครับ มาถึงยกที่ สาม แล้วครับ ยกนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงกึ๋นเลย ว่าแต่ละกองเนี่ยเขามีท่าไม้ตาย หรือกลยุทธ์เฉพาะตัวอะไรที่ใช้สร้างรายได้ ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือความแตกต่างที่แท้จริงของทั้ง สาม กอง ก่อนอื่นต้องบอกว่ากลยุทธ์หลักที่ทั้ง สาม กองใช้เหมือนกันเนี่ยเขาเรียกว่า Covered Calls ครับ อธิบายง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับว่าเรามีหุ้นอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปขายสิทธิ์ให้คนอื่นมาซื้อหุ้นนั้นจากเรา ในอนาคตที่ราคาที่ตกลงกันไว้ แล้วเราก็ได้เงินค่าขายสิทธิ์นั้นมาเป็นรายได้นั่นเองครับ แต่ความเจ๋งของ GPIQ เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ เขาไม่ได้ทำ Covered Calls แบบทื่อๆ เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า dynamic overwrite คือลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะขายสิทธิ์เก็บค่าตั๋วตลอดเวลา ผู้จัดการกองทุนเขาจะคอยดูจังหวะตลาด ถ้าเห็นว่า เอ๊ะ ช่วงนี้ตลาดน่าจะขึ้นแรงนะ งั้นยังไม่ขายดีกว่า ปล่อยให้ราคาหุ้นมันวิ่งขึ้นไปก่อน เป็นการพยายามหาจุดสมดุลระหว่างการเก็บรายได้ กับการได้กำไรจากราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งฉลาดมากเลยครับ ตัดภาพมาที่ JEPQ บ้าง กองนี้จะมาแนวเป็นระบบระเบียบมากครับ คือใช้ทั้ง Call Option แล้วก็มีเครื่องมือที่เรียกว่า E L N เข้ามาช่วยด้วย เพื่อให้การสร้างรายได้ในแต่ละเดือนเนี่ย มันสม่ำเสมอและคาดการณ์ได้ง่าย ส่วนทางฝั่ง QQI เขาจะชูจุดเด่นว่า เฮ้ย เราใช้ Data ในการวิเคราะห์นะ เพื่อหาจังหวะทำ Covered Call ที่ดีที่สุด แล้วก็ยังเน้นเรื่องประสิทธิภาพทางภาษีด้วยครับ โอเค ดูเหมือนจะดีไปหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่เราจะตัดสินผู้ชนะ เราต้องมาดูข้อควรระวังที่อยู่ข้างเวทีกันก่อน เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง และ อี ที เอฟ กลุ่มนี้ก็มีข้อแลกเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ที่ต้องเข้าใจครับ และนี่คือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราได้ปันผล หรือกระแสเงินสดรายเดือนสูงๆแบบนี้ มันมาจากการที่เรายอมแลกโอกาสที่ราคาหุ้นจะเติบโตแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยออกไป พูดให้เห็นภาพชัด ๆ เลยนะครับ ถ้าตลาดเป็นขาขึ้นแบบแรงๆ แบบว่าหุ้นเทคพุ่งกระฉูด ผลตอบแทนของ อี ที เอฟ สาม กองนี้ จะสู้การถือ NASDAQ ร้อย ตรงๆ อย่างกอง QQQ ไม่ได้เลยครับ เพราะเราได้ขายโอกาสทำกำไรส่วนนั้น ไปแลกเป็นเงินสดรายเดือนมาแล้วนั่นเอง แล้วก็ยังมีจุดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ต้องดูให้ดีอีกนะครับ อย่างเช่นเงินที่จ่ายออกมา บางทีมันไม่ใช่กำไรทั้งหมด อาจจะเป็นการคืนทุนของเราเอง ซึ่งมีผลเรื่องภาษีด้วย หรืออย่างเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูง โดยเฉพาะ QQI ที่มันจะคอยกัดกินผลตอบแทนของเราไปเรื่อยๆ แล้วก็กองทุนที่ยังใหม่อยู่ ก็ยังพิสูจน์ตัวเองในตลาดหลาย ๆ แบบได้ไม่นานเท่าไหร่ แถมกลยุทธ์ที่ใช้ออปชันเข้ามาเกี่ยวเนี่ย ก็มีความซับซ้อนในตัวมันเองด้วยครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่เราดูข้อมูลกันมาทั้งหมด คำถามคือ แล้วกองไหนล่ะที่จะเหมาะกับใคร เรามาสรุปกันดูครับว่าสไตล์แบบไหนควรจะเลือกกองไหน ถ้าเป็นนักลงทุนสายที่เป้าหมายหลักเลยคือ ของเงินสดเข้ากระเป๋าทุกเดือน แบบนิ่ง ๆ เสถียรเถื่อน แล้วก็สบายใจกับกองทุนใหญ่ ๆ สภาพคล่องสูง ๆ เชื่อมั่นในชื่อของ เจ พี Morgan แบบนี้ตัวเลือกที่น่าจะใช่ที่สุด ก็คือ JEPQ ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายที่เอ่ออยากได้ปันผลด้วย แต่ก็แอบเสียดายโอกาสที่หุ้นจะโต อยากมีส่วนร่วมกับตลาดขาขึ้นบ้าง แล้วก็เป็นคนซีเรียสเรื่องค่าใช้จ่าย อยากได้กองที่ค่าธรรมเนียมไม่แพง ถ้าเป็นสไตล์นี้ GPIQ ก็ดูจะเป็นคำตอบที่ลงตัวมาก ๆ เลยครับ และสุดท้ายสำหรับสายโหดสายล่าปันผลตัวจริง คือไม่สนอะไรทั้งนั้น ขอแค่ปันผลสูงที่สุดไว้ก่อน รับความเสี่ยงได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกองทุนใหม่หรือค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าเพื่อน ถ้าเป้าหมายชัดเจนขนาดนี้ก็ต้องยกให้ QQQI เป็นแชมป์ในใจไปเลยครับ ไม่มีข้อกังขา สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า แล้วกลยุทธ์ที่เน้นปันผลสูงมากๆแบบนี้ มันตอบโจทย์เป้าหมายการเงินในระยะยาวของแต่ละคนจริง ๆ หรือเปล่า เพราะข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่ง แต่การตัดสินใจสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายและสไตล์ของนักลงทุนแต่ละคนนั่นเองครับ